สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับสู่รายการบ้านโหราศาสตร์นะครับฮวงจุ้ยดาวเก้ายุคนะครับพบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์นะครับเวลา 19 นาฬิกานะครับถึง 19:50 น.นะครับแล้ววันนี้โอ้โหฝนตกหนักมากเลยครับแล้วก็รถนี่สภาพนะฮะเรียกว่าติดขัดมากเลยนะฮะกว่าจะมาออกรายการได้ก็ต้องล่าช้าไปนิดนึงนะครับต้องขออภัยนะครับวันนี้นะครับเรื่องราวของเรานะครับเกี่ยวกับออฟฟิศนะครับร้านค้าหรืออาคารพาณิชย์นะครับที่หลายท่านต้องการที่จะเปิดทำการแบบเป็นธุรกิจนะครับขนาดย่อมนะฮะหรือ SME นะฮะหลายๆท่านที่สนใจเกี่ยวกับฮวงจุ้ยเนี่ยผมบอกได้เลยว่าท่านที่สนใจฮวงจุ้ยนะครับท่านได้เปรียบคนอื่นนะครับเพราะว่าท่านจะสามารถรู้จุดตำแหน่งต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นการตั้งน้ำหรือว่าการนั่งนะฮะหลังพักพิงของพระหรือว่าโต๊ะของพนักงานนะฮะเรียกได้ว่าเรียนรู้ก่อนเนี่ยย่อมได้เปรียบก่อนนะครับวันนี้นะฮะอาจารย์ก็มีหลักของฮวงจุ้ยนะครับเกี่ยวกับการจัดวางออฟฟิศนะครับว่าการจัดตั้งออฟฟิศแต่ละแห่งเนี่ยมันต้องพิจารณาถึงหลักอะไรก่อนนะครับว่า1 2 3เป็นยังไงครับฮวงจุ้ยที่แท้จริงเนี่ยเป็นยังไงนะครับวันนี้อาจารย์จะมาเจาะลึกวิเคราะห์เกี่ยวกับการจัดออฟฟิศฮวงจุ้ยที่ตามหลักของฮวงจุ้ยดาวเก้ายุคเลยนะฮะต้องขอแนะนำนะครับท่านอาจารย์มงคล มงคลประพฤติคณะกรรมการฝ่ายวิชาการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ด้วยครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับครับอาจารย์ครับเมื่อกี้ผมเกริ่นนิดนึงครับอาจารย์ว่าเดี๋ยวนี้คนแหมต้องการที่จะทำธุรกิจส่วนตัวกันมากมายนะครับหลักในการที่จะจัดตั้งออฟฟิศครับอาจารย์อันดับแรกเลยต้องพิจารณาถึงอะไรครับ
ครับ ครับผม คืออย่างนี้นะครับ
ครับ
การดำเนินธุรกิจต่างๆเนี่ยนะฮะ อาจารย์เชื่อมั่นว่าหลายๆท่านเนี่ยคงมีความตั้งใจว่าต้องการให้ธุรกิจเราสำเร็จนะฮะเกิดความเจริญรุ่งเรืองต่างๆเนี่ย
ครับ
ดังนั้นเนี่ยสมควรที่จะมีการพิจารณาตำแหน่งต่างๆในออฟฟิศหรือในบริษัทหรือร้านค้าขายของเรานะครับตำแหน่งต่างๆเนี่ยมีความสำคัญอย่างไร มันมีความสำคัญเป็นอย่างมากในเมื่อถ้าผู้บริหารเนี่ยนะครับหรือเขาเรียกว่าแม่ทัพนายกองเนี่ยจะนำพาเนี่ยนะฮะลูกทีมหรือลูกทัพเนี่ยไปประสบความสำเร็จที่ดีได้ นะเราก็ต้องหาตำแหน่งของแม่ทัพในกองนะฮะว่าสมควรที่จะนั่งให้ถูกกับตำแหน่งทิศทางต่างๆไม่ใช่ว่านั่งทิศไหนก็ได้อย่าไปเชื่อนะครับว่า
ครับ อืม ฮะ
นั่งตรงไหนก็ได้นอนตรงไหนก็ได้นะฮะไม่ฉะนั้นเนี่ยนะครับหลักของการหาธาตุสำคัญในการส่งเสริมดวงชะตามันย่อมไม่มีแน่นอน
ครับ
ในหลักของเบญจธาตุบางคนที่เคยเรียนแล้วกับอาจารย์เนี่ยนะครับเขาบอกว่าธาตุสำคัญเนี่ยสำคัญชะไหนถ้าไม่สำคัญเราไม่เรียกธาตุสำคัญเป็นอันขาดนะครับ
ครับ
ในการก่อเกิดหรือนะครับปฏิกิริยาของธาตุทั้ง5ก็คือธาตุดินเกิดธาตุทองธาตุทองเกิดธาตุน้ำธาตุน้ำเกิดธาตุไม้ธาตุไม้เกิดธาตุไฟดังนั้นเนี่ยผู้บริหาร นะครับเป็นผู้ที่สำคัญที่สุดในการที่จะนำพาบริษัทแห่งนี้หรือแห่งไหนก็แล้วแต่ให้เจริญรุ่งโรจน์ได้ก้าวไกลทัดเทียมกับอารยะนานาประเทศ
ครับ
จำเป็นจะต้องหาทิศทางโดยใช้ทิศพักพิงในตำแหน่งที่ถูกต้องและเหมาะสมไม่ใช่ว่าไปนั่งตรงไหนก็ได้นั่งใต้ส้วมก็ได้นั่งหลังพิงส้วมก็ได้นั่งหลังเป็นหน้าต่างก็ได้ไม่ใช่นะครับ
อืม ครับ ฮะ
มันต้องเกิดความมั่นคงชัดเจนกับชีวิตคือตำแหน่งพักพิงเนี่ยนะครับต้องถูกต้องอย่างเช่นนะครับ ผู้ที่เกิดปีชวดอย่างเงี้ยนะครับควรที่จะเอาหลังพิงทิศเหนืออย่างนี้เป็นต้นนะครับไม่สมควรที่จะใช้หลังพิงทิศใต้
อืม
คืออย่างน้อยเนี่ยทิศที่เป็นคู่อริหรืออุปสรรคกับเรานะครับเราก็อย่าไปยุ่งกับทิศนั้นๆอย่างปีนักษัตริย์ที่อยู่ตรงข้ามกันบอกทุกครั้งบอกทุกคราวว่าปีนักษัตริย์ที่อยู่ตรงข้ามกันมีปีอะไรละกาไม่ถูกกับเถาะอย่างนี้เป็นต้นเห็นไหมครับชวดไม่ถูกกับมาเมีย
ครับ อ่า
นะฉลูไม่ถูกกับมาแม่อย่างอาจารย์จะมีสอนเนี่ยนะครับในวันที่15กันยายนที่จะถึงนี้เป็นรุ่นที่16สอนอีกแล้วนะครับสอนวันเดียวจบ
ครับ โอ้โหเปิดกัน
บางคนบอกว่า
ฮะ
เรียนวันเดียวจะรู้เรื่องหรือ
ครับ
นะครับเรียนวันเดียวก็เกินพอแล้วครับเพราะว่าเรียนหลายๆวันเนี่ยมันเหนื่อยเกินไปนะฮะเพราะว่า1เราสอนพื้นฐาน2เหินดาวเป็นอย่างนี้เป็นต้นอย่างเรามาพูดถึงออฟฟิศต่อ
ครับ ครับเมื่อกี้อาจารย์บอกมานะฮะว่าผมจับจุดหลักๆได้คืออันดับแรกเนี่ยเราต้องพิจารณาจากธาตุที่สำคัญในการหาทิศพักพิงอันนี้คืออันดับหนึ่งใช่ไหมครับ
นะครับ ครับ ใช่ ใช่ ถูกต้อง จุดนั่งหลังพักพิงไปยังทิศอะไรธาตุอะไรที่จะส่งเสริมดวงชะตานะครับเนี่ยไม่ใช่บอกว่าไปอยู่ทิศไหนก็ได้มันไม่ได้นะฮะ
อ๋อ ครับ อาจารย์ลองเกริ่นนิดนึงได้ไหมครับว่าอย่างเช่นผมปีมะโรง
ปีมะโรงนะครับ
มันใช้หลักการยังไงครับอาจารย์ในการครับ
หลักการเนี่ยนะครับใช้หลักห้าก็ได้มะโรงกับละกามันเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
ฮะ ครับ
มะโรงไปอยู่ทิศของไก่ก็ได้คือหลังทิศตะวันตก
อ๋อ
หรือชวดมะโรงวอกนะฮะไปภาคีกันกับปีหนู
ครับ อืม
เอาหลังพักพิงไปทิศของหนูนะครับเป็นเพื่อนเราเพื่อนเราไม่กัดเรา
ครับ
นะครับเนี่ย
ทิศหนูนี่คือทิศอะไรครับอาจารย์
ทิศหนูก็คือทิศเหนือนะฮะธาตุน้ำนะครับโดยปกติแล้วภาคีกันได้ถ้าอยากจะรู้อะไรลึกๆนะครับโทรมาหาคุณไก่
อ๋อ ครับ ฮะ
ผู้ช่วยผม
ครับ
ที่เบอร์ 0899223368 นะครับเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยนะครับหลังจาก
ฮะ ครับ
จุดนั่งของผู้บริหารแล้ว
อ่ามาดูจุดต่อไปกัน
จุดต่อไปนะครับเขาบอกว่า
ครับ
ตำแหน่งที่ดีคือประตูเรียกทรัพย์
อืม
ประตูนี้ก็สำคัญควรที่ใช้ระบบของดาวเหินในการที่จะหาประตูเรียกทรัพย์นะครับไม่ใช่หาทิศของประตู
ครับ ครับ
ควรที่จะดูทิศองศาของอาคารหลังนั้นๆนะครับ
อืม
ว่าหลังพักพิงทิศอะไรประตูควรจะเปิดกลางเปิดซ้ายเปิดขวาไม่ใช่นะครับอย่างอันนี้เป็นออฟฟิศซึ่งวันนี้ไปดูมาสดๆเลยนะครับอยู่แถวถนนอโศก
ฮะ โอ้ ครับ
นะครับตึก35ชั้น นะฮะ ที่มีรูปนักฟุตบอลนะครับอันนั้นตึกอะไรก็ไม่รู้จะไปเอ่ยนะครับเพราะว่าเอ่ยแล้วเดี๋ยวมันเป็นของที่ไม่ค่อยดี
ฮะ ครับ
อาคารแห่งนี้เป็นของชาวออสเตรเลีย
โอ
เห็นไหมครับเสร็จแล้วอันนี้คือที่นั่งของพนักงาน
้ ครับ
หลังอาคารคือทิศตะวันตกหน้าคือทิศตะวันออกนะฮะเสร็จแล้วองศาใช้ได้นะครับดีในยุคที่8เดี๋ยวบอกเอ๊ะองศาใช้ได้ใช้ขนาดไหนเอาบอกไปเลยนะครับคือ284องศานะฮะหลังตะวันตกหน้าก็คือ104องศา
ฮะ ครับ ครับ
นะฮะเสร็จแล้วทิศที่มองไปตรงนั้นคือทิศเหนือ
อ่า
ห้องทีนี้นะฮะสองห้องเนี่ยเขาเป็นหุ้นส่วนกัน
ครับ
นะอีกคนหนึ่งนะครับเป็นชาวออสเตรเลียอีกท่านหนึ่งก็เป็นชาว นะเป็นฝรั่งเหมือนกันละกัน
ครับ
ซ้ายห้องนี้นะครับห้องนี้ท่านไปนั่งในทิศที่60องศาอาคารหลังเนี่ยถ้ามันสร้างตรงๆก็ไม่เป็นไรมันเป็นมุมของอาคาร
อืม ครับ ครับ
เท่ากับเขาไปนั่งหลังที่60องศา
อืม
นะครับ ที่เป็นกระจกตรงนั้นก็คือนะครับ104องศา
ครับ
ไม่ใช่นะโทษทีนะครับตรงนั้น154องศา
อ่า
คืออาคารเนี่ยนะครับมันสร้างเฉียง นะฮะไปกินมุมพอดี
ครับ
เสร็จแล้วอาจารย์เลยบอกต้องนั่งหลังพักพิงไปด้านตรงที่เป็นกระจกแต่ลองหาตู้มาไว้ใบหนึ่งเดี๋ยวบอกว่าผู้บริหารเนี่ยไปนั่งหลังพิงกระจกได้อย่างไรนะฮะองศามันดี154เป็นมังกรถ้าไม่นั่งแล้วก็โง่แล้วนะครับ
ฮะ อืม ครับ
ดีกว่าไปนั่งข้างหลัง60องศาล้มเหลว นะครับ60องศาเนี่ยล้มเหลวโดยสิ้นเชิง
ครับ
นะครับบังเอิญเขาได้ตรงตำแหน่งประตูตรงนี้ส่วนเนี่ยหุ้นส่วนเขานั่งหลังพิง194เขาเกิดปีมะเสงนั่งได้นะครับ
ฮะ ครับ อืม
เสร็จแล้วอีกท่านหนึ่งที่เชิญผมไปดูเนี่ยเขาเกิดปีชวดเขาจะไปนั่งทิศใต้ไม่ได้ถึงแม้องศามันดี194เป็นทิศของธาตุไฟนะครับแล้วมันเป็นทิศของม้า
ฮะ
คนที่เกิดปีชวดเนี่ยนะครับเนี่ยเขาไม่สามารถจะนั่งได้
อ๋อคือมันจะพิฆาตกันน้ำกับไฟใช่ไหมครับ
คือปีชวดเนี่ยไปนั่งทิศใต้ไม่ได้หลังพักพิงแต่หุ้นส่วนเขาเนี่ยนั่งหลังพิงทิศใต้ได้คือปีมะเสง
อ๋อ ครับ ครับ
เนื่องจากธุรกิจอันนี้นะครับหมายถึงว่าคนที่เชิญผมไปเนี่ยรายได้เขาถดถอย
ครับ
เนี่ยนะฮะ ท่านนี้นะครับเป็นชาวออสเตรเลีย
โอ้เป็นฝรั่ง หล่อเลยนะครับนี่
เสร็จแล้วหุ้นส่วนเขา
ครับ
มีผลกำไร 3-4 แสนตัวเขาได้ไม่ถึงแสน
โอ
มัน้เป็นเพราะว่าเขานั่งผิดทิศ
ครับ
นะครับมังกรไม่นั่งไปนั่งล้มเหลวส่วนหุ้นส่วนเขานั่ง194นะครับ194องศาเป็นทิศที่ดีหลังพิงทิศใต้นะครับดังนั้นแล้วดูโลโก้ข้างหลังก็เป็นรูปทรงสามเหลี่ยมอีก
ครับ ฮะ
เป็นทรงธาตุไฟ
โอ
นะฮะ
้
วันนี้ก็เลยบอกว่ารูปทรงโลโก้เนี่ยของบริษัทเขา
ครับ
ค่อนข้างน่ากลัวนะครับพื้นก็เป็นสีดำ
ฮะ
นะฮะแล้วโลโก้เป็นสี สีฟ้าก็คือธาตุน้ำ
ครับ
น้ำกับไฟพิฆาตกันอย่างเงี้ยแล้วถึงบอกว่าบริษัทต่างๆหรืออะไรก็แล้วแต่
ครับ
นะครับควรที่จะดูให้ดีเดี๋ยวเรามาดูผังอันนี้นะฮะแต่ไม่มีตัวเลข
เรามีผังบ้านผังดาวนิดนึงนะครับ
จะได้ท่านมองออฟฟิศเนี่ยนะครับที่อยู่แถวถนนอโศก คือ ชาวออสเตรเลียเมื่อกี้ที่ผมถ่ายรูปผมเนี่ยเขานั่งอยู่ห้องนี้หุ้นส่วนเขานั่งข้างนี้นะครับ
ครับ นี่ ครับ
เขาเกิดปีมะเสงหุ้นส่วนเขานะฮะผู้บริหารเกิดปีมะเสงนั่งหลังพิงทิศใต้194เขานั่งแล้วเขาดี
โอ
ส่วนเนี่ยนะครับ
้
ท่านนี้เมื่อกี้ใส่เสื้อสีฟ้าเนี่ยนะครับผมนึกชื่อไม่ออกนั่งที่60องศาคือผนังมันเฉียงโด60พอดีเลยเสร็จแล้วตำแหน่งประตูตรงนี้วัดได้
ครับ ครับ
154นะครับผมก็เลยบอกว่าพลิกโต๊ะไปนั่งที่
อ่า
154นั่งมังกร
ครับ
หลังเป็นกระจกหาตู้มาไว้นะครับให้มันมั่นคงเปิดประตูตรงเข้าไปให้ตั้งอะไรตั้งกวนอูเลย
ครับ
นะครับตรงกับประตูหาตู้ทรงสูงมาตั้งไว้พิงกับกำแพงที่เป็นกระจก
ครับ
นะครับแค่นั้นมันก็มั่นคงแล้วเรานั่งมังกรไอ้นี่นั่งน้องมังกรยังไงเนี่ยเจ้านี้ก็ชนะเพราะวันนี้ดูดวงแล้วคนนี้การเงินดีแต่ทำไมเงินมันถึงถดถอย
อืม ครับ โอ้ ครับ
นะครับแต่คนนี้กลับเงินดีกว่า
ฮะ
เราต้องรู้จักเปรียบเทียบแล้วนะครับ
ครับอาจารย์ครับผมสอบถามนิดนึงครับเมื่อกี้เห็นเป็นชาวต่างชาติครับอาจารย์
ครับ
ในมุมมองของชาวต่างชาติเขามองฮวงจุ้ยวันที่อาจารย์ไปทำงานเนี่ยเขามองยังไงครับอาจารย์
คือเขาบอกเฟิงสุยนะครับเขาเลื่อมใสมากเขาบอกว่าวิชาเฟิงสุยเนี่ยนะครับบริษัทต่างๆเขาจะให้ความนับถืออย่างเช่นบริษัทเนี่ยอย่าให้เอ่ยเลยถ้าไม่เชื่อในศาสตร์เนี่ยนะครับเขาก็คงไม่ได้เจริญพัฒนามาถึงป่านนี้เราถึงบอกว่าเชื่อไว้บ้างแต่อยู่ใน
ครับ ฮะ อืม ครับ อ๋อ
กฎเกณฑ์พอสมควร
ครับ
นะฮะเสร็จแล้วขอเติมอีกนิดหนึ่งนะครับเกี่ยวเรื่องออฟฟิศหรือสำนักงานที่ก่อเกิดทำให้เกิดสิ่งที่ดีๆหรือความเจริญรุ่งเรือง
ครับ ฮะ
เราไม่สมควรที่จะละเลยประตูนะครับ
อ่า
พี่ก่อนเชื่อไหมครับว่า
ครับ
ประตูเนี่ยมีหลายรูปแบบมีทั้งอัตโนมัตินะครับเปิดเลื่อนได้
ครับ
ผลักเข้าดึงออกนะครับบางคนก็เกิดความกังขาว่าประตูแบบไหนจะถูกต้อง
อ่า ครับ
พิธีกรลองเดาสิครับ
ให้ผมเดานะครับประตูน่าจะ
จะ
automatic ครับว่ามันสบายครับ
อย่างไหนก็ได้แต่ดีที่สุดในศาสตร์ฮวงจุ้ยเขาบอกว่าพลังงานที่ดีเนี่ยนะครับถ้าเราผลักเข้าไปนะฮะดันเข้าไปนะฮะพลังก็ไหลเข้าได้ง่ายทีนี้ถ้าเกิดการดึงออกมาเนี่ยมันจะเกิดการชะงักงันระหว่างดึงนะฮะคือคุณต้องไปจับก่อนเสร็จแล้วก็ค่อยๆดึงออกมา
ครับ ฮะ อ๋อ ครับ
มันหมายถึงว่าธุรกิจเนี่ยบางครั้งจะอาจจะส่งผลให้ธุรกิจชะงักงันก็เป็นไปได้
โอ้ แค่เปิดประตูแค่นี้เองก็
ใช่ อ่ะและยิ่งดูบริษัทนะครับ
จึกๆแล้วครับอาจารย์
ถ้าเป็นสตรีเพศนะครับข้อกันนิดเดียวกว่าจะดึงเนี่ยนะครับยิ่งเป็นป๊อปอายเงี้ยดึงก็ไม่มีแรง
ฮะ ครับ โอ้ออกข้อแขนครับอาจารย์นี่
ถ้าผลักเข้าไปนี่ นะครับเขาบอกผลักเข้าโชคลาภไหลใช่นะ
เหมือน abdominizer ในตัวนะครับ โอ้โหได้ออกกำลังกายด้วย
เสร็จแล้วเขาบอกว่าจะผลักเข้าหรือดึงออกก็ไม่สำคัญแต่ถ้าผลักเข้าไปก็จะดีกว่าเพียงแต่ประตูอย่าให้มีเสียงอีอีแอดแอด
<laughs> ครับ ครับ อ๋อ ครับ
นะครับหรือว่าฝืดเคืองมันหมายถึงการเงินคุณก็จะฝืดฝืดเคืองเคือง
ครับ
ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับว่าประตูจะเปิดเข้าหรือเปิดออกแต่ที่ถ้าเปิดเข้าดันเข้าได้ก็จะดี
ก็คือดีที่สุดก็คือการครับ
แต่นะครับรูปทรงของประตูเนี่ยต้องได้สัดส่วนไม่ใช่เล็กกระติดเดียวอย่างบ้านตัวอย่างหลังนี้นะครับ
ฮะ ครับ
อยู่แถวบางบอน5ประตูเล็กติดเดียวหน้าบ้านไม่เข้าไปเข้าตรงตูดบ้านหรือหลังบ้านมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ครับ เดี๋ยวเราฮะ
สภาพเศรษฐกิจต่างๆการทำงานทำการ ไม่ดีเท่าที่ควร
ครับ
เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูรูปภาพกันนะครับ
เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะฮะในเบรกที่2นะครับผมนี่อย่างที่อาจารย์บอกเลยว่าช่วงนี้นะครับการที่เราจะตั้งออฟฟิศนะครับอย่างแรกคือต้องดูถึงทิศของการนั่งนะฮะอาจารย์ก็เน้นย้ำถึงเรื่องของการหาพลังธาตุที่สำคัญนะครับแล้วก็เรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือองศานะครับนี่ถ้าไม่มีองศาที่ดีนะครับออฟฟิศคุณหรือว่าชีวิตคุณก็จะเจริญรุ่งเรืองเนี่ยเรียกว่าช้ากว่าคนอื่นนะครับแล้วก็อีกอย่างก็คือเรื่องของประตูนะฮะก็คือต้องมีการผลักเข้านะครับเพื่อทำให้โชคลาภเนี่ยได้แบบมันท่วมท้นนะฮะออฟฟิศของคุณเลยนะครับและอย่างที่บอกว่าเราจะมีการเปิดอบรมนะฮะฮวงจุ้ยรุ่นที่ 16 นะครับในวันที่ 15 กันยายนนี้นะครับที่เดิมเลยนะฮะโรงแรมอเล็กซานเดอร์นะครับรามคำแหง 83/3 นะครับผมนี่ติดต่อได้นะครับที่เบอร์คุณไก่นะครับที่เบอร์ 089 ครับ922 นะครับ 3368 นะครับ 089 922 3368 นะครับช้าเรียกว่าพลาดโอกาสที่ดีเลยนะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพบกับบ้านตัวอย่างที่อาจารย์บอกว่าประตูเล็กๆเนี่ยประตูเล็กๆนี่มันส่งผลยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ